สวัสดีครับ ผมกฤษณะนะครับจากทาทาสตีลนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงาน เอ็น ที เอส นะครับ โดยหลาย ๆ ท่านนะครับที่ไปซื้อเหล็กนะครับ จะพบว่าร้านเนี่ยจะบอกว่าเหล็กเนี่ยผ่านมอกผ่านมอกนะครับ วันนี้เราเอารู้จักกันว่ามอกที่แท้จริงของเหล็กเส้นเนี่ยคืออะไรนะครับ โดยวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากแผนกคุณภาพนะครับของโรงงาน เอ็น ที เอส นะครับ คุณต่ายนะครับ สวัสดีครับพี่ต่าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมผมสอบถามนิดนึงครับพี่ต่ายในส่วนของตัวเหล็กเส้นก่อสร้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออเรามีมอก ทั้งหมดกี่ชนิดนะครับ
อืมมกเหล็กเส้นก่อสร้างมีทั้งหมดสองชนิดนะคะ ก็คือมีมีมกสองศูนย์ขีดสองห้าห้าเก้าเป็นเหล็กเส้นกลม แล้วก็มกสองสี่ขีดสองห้าห้าเก้าเป็นเหล็กเส้นข้ออ้อยค่ะ
อืมสองชนิดนะครับ เราจะสังเกตได้จากไหนบ้างครับว่าเหล็กเส้นนี้ได้ได้รับมอกครับผม
อ๋อสำหรับมกใหม่นะคะ ในตัวตัวบนเหล็กอะค่ะ ก็จะระบุตราสินค้า ชื่อผู้ผลิต กระบวนการผลิต ขนาด ประเภทของสินค้าค่ะ
ครับผมงั้นเรามาดูในส่วนของตัวตราสินค้ากับชื่อผู้ผลิตเนี่ยอ่าเป็นยังไงครับ
อ่าฮะสำหรับโรงงานของเรานะคะ บกส เป็นเครื่องหมายการค้าที่เราได้รับอนุญาตและ
อืม
เอ็น พี นะคะ เป็นชื่อโรงงานของผู้ผลิตที่ได้รับอนุญาตนะ
อืม
สำหรับในส่วนของท้ายของตัวโลโก้นะคะ จะเป็น Tata Tiscon ซึ่งเป็นแบรนด์ของเรา
อ๋อทาทาสตีลเป็นแบรนด์นะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมทีนี้ในส่วนถัดมาในส่วนของประเภทสินค้านะครับประเภทสินค้านี้ดูยังไงครับ
อือฮึ ประเภทสินค้าก็คือหลักๆก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ อย่างเหล็กเส้นกลมเนี่ยค่ะ ก็คือ เอส อาร์ ย่อมาจาก round bar แล้วก็เหล็กเส้นข้ออ้อย ย่อมาจาก ดี บี ก็คือ Deform Bar อ่ะซึ่งตัวเลขที่ตามหลังนั้นนะคะ ก็คือบ่งบอกถึงขนาด อย่างเช่นเอ่อ ดี บี สิบสอง ก็คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสองมิลลิเมตร
อืมครับสำหรับในส่วนถัดมานะครับในส่วนของประเภทสินค้าเนี่ยจะบ่งบอกอะไรเราบ้างครับ
ค่ะ สำหรับเหล็กเส้นกลม เอส อาร์ สองสี่ มีมีแค่หนึ่งชั้นคุณภาพนะคะ เอส อาร์ ก็จะย่อมาจาก Standard Round Bar อ่า
อืม
สำหรับ สองสี่ ก็จะแสดงถึงความแข็งแรงของเหล็กเส้นกลม
อืม
อ่าสำหรับเหล็กเส้นข้ออ้อยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ชั้นคุณภาพ ก็คือ เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ และ เอส ดี ห้าสิบซึ่ง
อืม
เอส ดี นะคะก็จะย่อมาจาก Standard Deform Bar
อืม
ซึ่งความแข็งแรงนั้นก็จะสูงกว่าเหล็กเส้นกลมเมื่อเทียบกับขนาดที่เท่ากันแล้ว
อืมแสดงว่าเราดูความแข็งแรงได้จากตัวเลขนะครับ
ใช่
อืมสำหรับในส่วนถัดมานะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเหมือนกันนะครับเรื่องตัวทีนะครับตัวทีที่อยู่ในมอกนี่หมายถึงอะไรครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึตัว T ย่อมาจาก Thermal Mechanical Treatment นะคะซึ่งหมายถึงเหล็กเส้นข้ออ้อยที่ผ่านกระบวนการทางความร้อนโดยเพิ่มความแข็ง
อืม
ซึ่งจะอยู่ในกระบวนการการรีด ซึ่งเราจะสเปรย์น้ำลงไปในบริเวณผิวเหล็กที่ร้อน
ครับ
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับเหล็ก
อ๋อ อืมโอเคครับต่อมาครับในส่วนของกรรมวิธีการผลิตเองนะครับในปัจจุบันเนี่ยตัวนี้มันหมายถึงอะไรครับ
อือฮึซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเตาหลอมมีทั้งหมดสี่แบบ อ่ะต้องบอกก่อนก็คือแบบแรกก็จะเป็นแบบ อี เอฟ เขาเรียกเตา อี เอฟ ก็คือเตา Electric Arc Furnace แบบที่สองจะเป็นเตา บี โอ อ่ะก็จะเป็นเตาเป็น Basic Oxygen Furnace แบบที่สามจะเป็นเตา โอ เอช ก็คือ Open Hearth และแบบสุดท้ายแบบที่สี่จะเป็นเตา ไอ เอฟ ก็คือเตา Induction Furnace ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเราต้องเรียนไว้ก่อนว่าโรงงาน
อืม
เอ็น ที เอส เราใช้เตาเอ่อ Electric Arc Furnace ก็คือเตา อี เอฟ ในการหลอมเหล็ก
อ๋ออย่างนั้นนี่เองครับอ่าแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเอ่อผมไปซื้อเหล็กเนี่ย
อือฮึ
นะครับนอกจากบนเนื้อเหล็กแล้วเนี่ยผมสามารถดูว่าสินค้าเนี้ยได้มอกเนี่ยจากตรงไหนได้อีกบ้างครับ
อือฮึ อืมจากแท็ก
อ๋อจากแท็กหมายถึงหมายถึงป้ายป้ายเหล็กที่อยู่ติดกับกองใช่ไหมครับอื่มโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวอ่าเราไปดูนะครับตัวอย่างของจริงกันเลยครับผม
ใช่ จากแท็กใช่ ใช
ครับเราสามารถดูคุณภาพเหล็กมอกได้นะครับจากสองที่ด้วยกันนะครับหนึ่งคือตัวนูนบนเนื้อเหล็กซึ่งจะประกอบด้วยหนึ่งตราสินค้าชื่อผู้ผลิตประเภทของเหล็กเส้นชั้นคุณภาพของเหล็กเส้นกระบวนการ Tempcore หรือ Thermal Mechanical Treatment นะครับและกระบวนการหลอมขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งคือเหล็กจะมีแบรนด์นะครับทาทาทิสคอนเป็นตัวนูนอยู่บนเนื้อเหล็กด้วยนะครับอีกหนึ่งวิธีที่จะดูได้ก็คือป้ายแท็กที่ได้คุณภาพนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และในส่วนของคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามเรื่องกระบวนการผลิตอย่างเข้มข้นเลยครับ